คุณเจ้าบ้านเข้ามาหาอ้ายนั่นแหละ
อ้าย
ดอกอ้ายเลยที่มาเอินพ่อหยอกพ่อใหญ่เลยเนี่ยกูข้างออกเลย นี่เยี่ยนี่เด็
เออ
ผมจะบูจังเลยดิสมุนห้องใส่หน้ากากเขาหากัน พนาแค่บ้านเนาะครับผม สวัสดีครับผม
ถอดหน้ากากเด้
เป็นลูกน้องที่ลีเคยไปเล่นดนตรีหายใจวะกับเราที่ลีมีโอกาสนะครับเมื่อได้มาอยู่ในทีมงานของทางด้านเฮากำลังศึกษากันนะครับ
บรรยากาศพักแล้วกันครับพักแล้วกันครับ พักแล้วกัน
เออ
กินน้ำข้าวเดียวครับมา
เออเราสิ
หนึ่งสองอัพ
<laughs> เอาเลยดิ
อันนี้ไม่หยังนี่
ไอ
I love you บ่
เออ มือกองอยากนอนละมือกอง เด้อ๋อ หมอลำผู้หญิงก็บ่ถอดหน้ากากให้เนาะหมอลำผู้หญิงกัน เจ้ มาตรการแต่ว่า หมอแคนกับมือกองถอด
อ่อนซ่อนเสียงแคนเด้พี่น้องเห็นเขาออกห่วงทางอ่อนซ่อนเสียงแคน
ปัญหาที่ว่าน้องจะหลายเป็นตัวที่เป็นใจของคนอีสาน
ยาวเถินนั่นน่ะยาวอะ
อ้าวสวัสดีพี่น้องผู้รอรับฟังเสียง สวัสดีพี่น้องผู้รอรับฟังเสียงฟังสำเนียงของหมอลำเครือวัลย์จันทร์กระจ่างดีบ่ดีโปรดจงคอยฟังไป ศิลปะอีสานไทยซอยกันรักษา เสียงลำแคนคือมรดกอันล้ำค่า ให้แพงไว้ โอ ละนอ นวลนวล เอ้ย เอาขอกราบเรียนพี่น้องที่เคารพทั้งหลัก ขอกราบเรียนพี่น้องที่เคารพทั้งหลักผู้มีศีลธรรมดีตามส่งลุงป่าเมื่อในตัวของข้าได้มาลำส่งข่าวตัวของข้าได้มาลำส่งข่าวเพื่อนั้นเด้อเพื่อให้สาวพี่น้องได้ยินเข้าทั่วกันตัวฉันนี่มีนามว่าเครือวันตัวฉันนี่มีนามว่าเครือวันลำมาทันถึงใจโกดดาวให้เด้อทางร้านเป็นหมอลำนี่เรียนมันใหม่ใหม่ท่านแม่นไกลพี่ก็ทันหุ่มคนอย่าคนเก่าแก่สนามทั้งคู่บ้าผู้สั่งนาผู้ได้รังไก่ผู้ราตีสีแม่ผู้แต่งก่อนสอนสีแม่ราตีสอนให้กระลำขันแข็งเรื่องบทอ่อนบทแข็งโอ้กระชมสาธกรณีหน้าผู้ใดท่านแม่นท่านยากไก่ไปซอยในงานหลานหมอลำเพื่อมันสิบ่กินพ่อหน่อยว่าจะไปหาค่อยราคาบ่ได้เพียงไปหาค่อยราคาบ่ได้เพียงพวกนั่นเพียงบอนวัดสถานที่พักเซาบ้านเลขที่52หมู่ที่3นั่นล่ะจะไปบ้านเกิดของฉันขึ้นตำบลป่าไม้งามอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวเป็นจังหวัดตั้งใหม่ท่านแม่นท่านผ่านไปขอให้ซุ่มหมูจะไปเศร้าอย่างสัวเก้าได้หลายปีกว่าเขาแต่ฉันเราเรียนลำผู้บาสอนไปน้ำบอกความไปของหวังยอมก็ได้สิลำไปเท่าสัวเรื่องลูกพอบารันคิดอยากได้ใจก้อยบ่สนมีแต่คิดสอบคนเปิดอ่านตำราอ้างผู้บาราติกะแต่งก่อนสอนเพิ่มทั้งเพิ่มเติมความรู้เพื่อวันสีคุณผู้มีอย่างคนงานเดี๋ยวนี้นั่นอายุบัวท่านหลายสิ่งเสกเสือนมแน่นแฟนเสือบ่เศร้าเฝ้าเรื่องลำเฝ้าเรื่องฟ้อนจากให้มาทั้งใจให้อยากไปเป็นแฟนให้พี่โอดใจไว้รอรอไปเด้อพี่เด้อพี่อายุหลายก่อนจังค่อยเว้ากันใหม่เดี๋ยวนี้นั่นขอฟังเสียงใสๆอ้อมใจพี่น้องไว้ลุงป่าใส่เชียใส่เชียไว้ลุงป่าใส่เชีย
ใส่ผ้าปิดดังเลยหายใจบอก ใส่ผ้าปิดดังเลยหายใจบอก เอายาวพี่น้องยาว ฮึบฮึบฮึบ
เอาฝากซื้อฝากเสียงไปนั่งพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณเครื่องเสียงสราวุธซาวนะคะติดต่อได้มีเวทีหน่อยมีที่ไงติดต่อได้ราคากันเองพี่น้องเว้าถือคอขอกินว่าทีสารบแค้นสวนกับหมอลำเพื่อวันกระไดกับหมอลำ
เอ้า มือกลอง
ชุ่มพวงว่าดีเป็นมูลเปียง
ชุ่มพวง
ผู้ชายไปฟังเนี่ยเดี๋ยวมา
เอาวันนี้ยาวอาจารย์โกวันนี้โชว์ของโชว์แค้นจะหน่อยพี่น้องถือว่าการซ่อมนะพี่น้องเด้อ
<laughs> ชุ่มพวง
มวนมามวนกับปากซื้อปากเสียงไว้น้ำยาคาโควิดซ่าคิดพอคิดหอดทีมงานในเด้อสราวุธซาวค่ะ ราคากันเอง เวทีลอยคนวอยก็ล้อรอมักชุดน้อยมักชุดใหญ่จัดให้เต็มที่พี่น้องบ่ว่ากันเด้อ ขอบคุณนะคะเปาลองานพร้อม
<laughs> ครับขอบคุณครับ
งาน channel
เว้ยล่าหมอแค้นสวน
เอาโซ่มาแค่สวนจ้า สไตล์มาแค่สวนแบบนี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นว่ามาแค่สวนจะได้มาหาวแต่ก็เลยว่าสไตล์เพิ่นคอมเมนต์มา
เออดากไหม
อนุรักษ์เสียงลำเสียงแคนพี่น้อง ศิลปะอีสานบ้านเฮาเมืองหมอแคนแดนหมอลำนะคะ เอารูปแบบนี้ละสองชิ้นกระมวลแคนกับกองท่อมอาจารย์โก โจรซ่อน มิตรผู้เห่าเห่า เห่าใส่ฝนมือนี่ซุ่มเย็นพี่น้องถือว่าประเดิม ซ่อม ขอบคุณนะคะเครื่องเสียงสลาผู้สาวหัวก็ได้ล่ำใส่กันนี่แหละ สุดยอดค่ะพี่น้องฝากไว้น้ำจากเครื่องในเด้อ เอาอันนี้ลำลำนี่ลำลานี่เนี่ยนี่เดที่สัวห้าได้สัวห้านั่นกับบ่ดีห้าได้ห้านั่นกับบ่สัวกับบ่สัวโอเรโอโนพี่น้องเอ้ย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 เด้อลุงเด้อเอาโซ่มาแค่สวนให้โซเอลโซเอล
เออ เออ
หมอแค่นี่นาที
เออ
หน้าที่เป่ากับเด้าอย่างเดียว เอกลักษณ์หมอแคน เอาพักวันน้ำกันพี่น้อง ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านนะคะ